EP สี่ ยุครุ่งเรืองและการพิชิตยุโรป สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง ก่อนจะไปรับฟังคลิปนี้ ช่วยกดติดตามช่องเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำช่องต่อไปครับ มีใครจะสนับสนุนช่องทางเรารับสปอนเซอร์อยู่นะครับ หลังจากที่เจอความไม่แน่นอนช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด แยกทางกับมูรินโญ่ อับราโมวิชยังคงลงทุนหนักเพื่อเป้าหมายสูงสุดของสโมสร คือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ไฮไลท์สำคัญ หนึ่ง อัฟรามแกรนต์และนัดชิง ยู ซี แอล สองพันแปด มอสโก เชลซีเข้าชิง ยู ซี แอล ครั้งแรก พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมที่ลุสนิกสเตเดียมเต็มไปด้วยความดราม่า จอห์นเทอร์รีพลาดจุดโทษลื่นล้มทำให้เชลซีพ่ายแพ้ อับราโมวิชนั่งชมเกมที่บ้านเกิดของเขาเอง รัสเซีย เป็นค่ำคืนที่ใกล้เคียงที่สุดในตอนนั้น สอง ยุคคาร์โล อันเชลอตติ สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด อับราโมวิชแต่งตั้งอันเชลอตติ และเชลซีก็เล่นเกมรุกสุดมัน ฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ เชลซีคว้าดับเบิลแชมป์พรีเมียร์ลีก plus เอฟ เอ คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ทีมยิงประตูได้ถล่มทลาย หนึ่งร้อยสาม ประตูในลีก ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่โหดที่สุดของพรีเมียร์ลีก สาม สองพันสิบสอง ความฝันเป็นจริง หลังจากที่ผ่านกุนซือหลายคน อับราโมวิชตัดสินใจดันโรเบโต ดิมาติโอ ขึ้นมาเป็นกุนซือชั่วคราว เชลซีเจอมรสุมในลีก แต่ใน ยู ซี แอล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ทีมพลิกสถานการณ์สุดเหลือเชื่อ หนึ่ง ชนะนาโปลีหลังตามรวม สามต่อหนึ่ง ในนัดแรก สอง ชนะบาร์เซโลนาที่คัมป์นูแม้เหลือผู้เล่นหนึ่งคน ตอเรสยิงประตูตอกฝาโลง สาม นัดชิงที่มิวนิก เชลซีเจอเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิก ดร็อกบากลายเป็นฮีโร่ ยิงตีเสมอ plus ยิงจุดโทษชัย พาเชลซีคว้า ยู ซี แอล สมัยแรกในประวัติศาสตร์ หลังจบเกม อับราโมวิชลงมาสนามพร้อมน้ำตา เพราะนี่คือสิ่งที่เขารอคอยมานาน เก้า ปี